สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกันอีกครั้งนะคะในวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นอนุบาลสองหลายคนตื่นขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะเด็กๆอาบน้ำหรือยังเอ่ยเด็กๆล้างหน้าเด็กๆแปรงฟันหรือยังคะอ่าเด็กๆล้างหน้านะคะแปรงฟันอาบน้ำเรียบร้อยแล้วบางคนน่ารักมากเลยนะคะสวมใส่เสื้อผ้าด้วยตัวเองเลือกชุดใส่เองด้วยใช่ไหมคะเสร็จแล้วรับประทานอาหารมื้อเช้ามื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดเลยนะคะเด็กๆทานข้าวให้หมดนะคะทานผักใบเขียวด้วยนะคะทานนมด้วยร่างกายก็จะได้แข็งแรงค่ะ เดี๋ยวเช้านี้นะคะเรามาทบทวนคำศัพท์นะคะในหมวดเรื่องสัตว์นะคะ animal สัตว์นะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูนะคะว่ามีคำศัพท์อะไรบ้างถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ คำศัพท์แรกนะคะเด็กๆดูเป็นภาพแมวใช่ไหมคะอ่าภาษาอังกฤษว่ายังไงลูกอ่าหลายคนเก่งมากรู้แล้วอ่ะเด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ C A T cat แมว อีกครั้งนะคะ C A T cat แมว ต่อไปนะคะเด็กๆดูภาพอะไรลูกนก B I R D bird นก อีกครั้งนะคะ B I R D bird นก ต่อไปนะคะเป็นภาพสุนัข หรือหมานั่นเองนะคะอ่ะเด็กๆพูดตามคุณครูค่ะ D O G dog สุนัข D O G dog สุนัข ต่อไปนะคะคือภาพเป็ดนะคะ D U C K duck เป็ด D U C K duck เป็ด ต่อมานะคะเป็นภาพหมูนะคะ P I G pig หมู P I G pig หมู ต่อไปเป็นภาพ กระต่ายเดี๋ยวพูดตามคุณครูนะคะ R A B B I T rabbit กระต่าย R A B B I T rabbit กระต่าย ต่อมานะคะเด็กๆดูนะเป็นภาพแกะอ่ะพูดพร้อมกันนะคะ S H E E P sheep แกะ S H E E P sheep แกะ ต่อไปนะคะเป็นภาพแพะนะคะอ่ะสะกดพร้อมกันค่ะ G O A T goat แพะ G O A T goat แพะ ต่อไปเป็นภาพวัวนะคะ พูดพร้อมกันค่ะ C O W cow วัว C O W cow วัว ต่อมาเป็นภาพหมีนะคะ B E A R bear หมี B E A R bear หมี อ่าต่อไปนะคะเป็นภาพสิงโตพูดพร้อมกันค่ะ L I O N lion สิงโต L I O N lion สิงโต ต่อไปนะคะเป็นภาพเสือ อ่าเด็กๆพูดพร้อมกันนะคะ T I G E R tiger เสือ T I G E R tiger เสือ ต่อไปนะคะเด็กๆหยิบหนังสือวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเล่มนี้ขึ้นมานะคะ แล้วเด็กๆก็เปิดไปนะคะที่หน้าสิบเก้ามีหนึ่งนำเก้าค่ะ เด็กๆจะเจองานหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เขาบอกเด็กๆนะคะว่า ผ้าชนิดใดแห้งเร็วกว่านะคะ เขาบอกว่าเครื่องซักผ้าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า ที่ช่วยผ่อนแรงในการซักและอบผ้าให้แห้งได้เร็วนะคะ แล้วผ้าแบบไหนที่แห้งเร็วกว่ากัน เดี๋ยวเราจะมาเขียนนะคะเครื่องหมายถูกในช่องวงกลมนะคะ ของภาพเสื้อผ้าที่แห้งเร็วกว่านะคะ เด็กๆดูสังเกตนะคะถ้าผ้าที่แห้งเร็วแปลว่าผ้า ชนิดนั้นนะคะจะต้องบางกว่าใช่ไหมคะอ่ะถ้าผ้า ชนิดไหนนะคะเสื้อตัวไหนที่มันหนามันก็จะแห้งช้ามาดูที่ภาพแรกเป็นเสื้อกล้ามนะคะกับ เสื้อเสื้อเสื้อแต่แปลว่าเป็นผ้ายีนนะคะอ่ะถ้าบางกว่าก็ต้องเป็นเสื้อกล้ามใช่ไหมคะสีขาวบางกว่าดังนั้น เสื้อกล้ามสีขาวตัวนี้ก็จะเป็นยังไงคะจะแห้งเร็วกว่าใช่ไหมคะถ้าเราไปซักตากเนาะก็จะแห้งเร็วกว่าเพราะผ้ามันบางกว่าดังนั้นหนูก็เขียนเครื่องหมายถูก ลงในวงกลมหน้าภาพเห็นไหมคะเสื้อกล้ามสีขาว คราวนี้ต่อไปนะคะเด็กๆเสร็จแล้วมาดูข้างล่างจะเป็นกางเกงละ จะเป็นกางเกงนะคะแต่ว่าจะเป็นผ้ายีนเด็กๆเคยใส่กางเกงยีนไหมคะเด็กๆถ้าได้ลองสัมผัสลองจับดูจะรู้นะว่าผ้ามันจะหนานะคะ กับอีกชนิดนึงเป็นกางเกงนะคะกางเกงขาสั้นแต่ผ้ามันจะเป็นไงคะบางเด็กๆลองสังเกตดูนะครูต๋อมบอกแล้วถ้าผ้าบางมันจะแห้งเร็วกว่าดังนั้นกางเกงที่แห้งเร็วกว่าก็คือกางเกงตัวไหนคะกางเกงสีชมพูตัวที่สองที่อยู่ข้างหลังใช่ไหมคะเพราะว่ากางเกงยีนมันหนา มันก็จะแห้งช้าเนาะ หนูก็เขียนเครื่องหมายถูก ลงไปในช่อง วงกลมเห็นไหมคะที่อยู่ข้างหลังเห็นไหมคะกางเกงตัวนี้ตัวสีชมพูเด็กๆทำให้ได้แบบนี้เลยนะเสร็จแล้วเห็นไหมคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อ่าเด็กๆอย่าลืมนะคะ อยู่บ้านทบทวนบทเรียนรักษาสุขภาพของร่างกายนะคะ รักษาความสะอาดของร่างกายด้วยแล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้คุณครูลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ